น้ำมึงก็ไม่อาบเนาะ ทำไมมึงไม่อาบน้ำฮะ บอกให้กูเลยนะ ถ้ามึงไม่อาบน้ำมึงเจอกูแน่ เดี๋ยวเถอะ เวลาให้อาบไม่อาบ เวลามึงไม่ให้อาบมึงชอบอาบเหลือเกินเนี่ยเป็นอะไรบอกไหม มึงลุกขึ้นไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำ ลุกขึ้น มึงลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ ไปอาบน้ำ กูบอกให้อาบน้ำ ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลย สกปรก ไปอาบน้ำ มึงยังไม่ลุกอีก มึงยังไม่ลุกอีก ลุกขึ้นไปอาบน้ำ มึงจะลุกไหม มึงจะอาบน้ำไหม ไปอาบ กูบอกให้มึงไปอาบน้ำทำไมไม่อาบ มึงจะสกปรกใช่ไหม น้ำก็ไม่อาบเนี่ย ลุกขึ้นไปอาบน้ำเลย ยังไม่ยังไม่ไปอาบน้ำอีก ลุกขึ้นไปอาบน้ำ มึงจะลุกไหม ฮะ มึงจะลุกไหม มึงลุกขึ้นไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำ เอาโทรศัพท์มา ถ้าไม่ ถ้าไม่อาบน้ำไม่ต้องเล่นโทรศัพท์แค่นั้นแหละ เอามา ถ้าไม่เอาโทรศัพท์มาก็ไปอาบน้ำ ลุกขึ้น ลุกไปอาบน้ำ เออ แค่นั้นแหละ มันยากอะไรวะ อาบ แค่บอกไปอาบน้ำ ลุกไปอาบน้ำก็จบแล้ว มึงนั่งเล่นเกมอยู่นั่นแหละ เล่นทำไมนะเกมเนี่ย เดี๋ยวก็ตาบอดจนได้ ไปอาบน้ำเลยนะ ไปเอาผ้าเช็ดตัวไปอาบน้ำ ไป ไปอาบน้ำ มึงยังจะเล่นเกมอีก เอาโทรศัพท์มา เอาโทรศัพท์มา จะอาบน้ำไหม ถ้าไม่อาบไม่ต้องเล่น จะอาบไหม ไปอาบน้ำ มึงจะอาบไหม อาเอางี้ มึงไม่อาบมึงไม่ต้องอาบ แค่นั้นแหละ อย่าสกปรกสกปรกไปเลย ไม่ต้องอาบแค่นั้นแหละ จบ มึงนี่ ไฟมึงก็ไม่ปิดเนาะ ทำไมมึงไม่ปิดไฟฮะ บอกให้กูเลยนะ ถ้ามึงไม่ปิดไฟมึงเจอกูแน่ เดี๋ยวเถอะ เวลาให้ปิดไม่ปิด เวลามึงไม่ให้ปิด มึงชอบปิดเหลือเกินเนี่ยเป็นอะไรบอกไหมไอสัตว์นี่ แล้วทำไมมึงไม่ปิดไฟฮะ กูบอกให้มึงปิดไฟหลายรอบมึงไม่ปิดฮะ กูบอกให้มึงปิดทำไมมึงไม่ปิด ถ้ามึงไม่ปิดมึงเจอกูแน่ กูบอกหลายรอบว่าอย่าปิด กูบอกว่ากูบอกให้ปิดไม่ กูบอกให้ปิดให้ปิดเว้ยมึงก็ไม่ปิดเนี่ย ไม่ต้องไปที่ไม่ต้องไปไหนเลย อยู่ในบ้านเลยนะ ไฟไฟอะไรก็ไม่ปิด ไฟบงไฟบ้านก็ไม่ปิด เดี๋ยวเถอะมึงนี่